สวัสดีนะฮะเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ วันนี้นะครับมาดูงานนะครับผม ดูงานนะครับที่อำเภอบึงสามพันนะฮะกับงานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันนะครับปีนี้เป็นปีแรกนะที่จัดนะครับยิ่งใหญ่ มากๆเลยนะครับวันนี้ก็ อยู่ตรงหน้าซุ้มนะครับพญานาคนะครับก่อนทางเข้างานนะครับผมตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะพอดีผมแวะผ่านมานะฮะก็เลยแวะมาดู นะครับว่าเขา กำลังเตรียมการเตรียมงานไปถึงไหนกันแล้วนะครับผมก็นู่นนายอำเภอก็อยู่ฝั่งนู้น <laughs> นะครับ ก็ดูงานกันอยู่นะฮะตอนนี้ลมแรงมากครับผมเสาจะพัง นะครับ <laughs> ก็นี่เลย อ๋อ โอ้โห เหมือนจะเอาไม่อยู่นะ โอ้ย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 เหมือนจะเอาไม่อยู่ฮะ <laughs> เดี๋ยว เหมือนจะเอาไม่อยู่ เสา โอ้โห กำลังเอาไม้ค้ำนะฮะโอ้ยอุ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 ้ย ตายเลยครับผมว่ามันจะเอาไม่อยู่นะเนี่ยดูลักษณะแล้วถ้าเกิดว่ามันแรงๆผมว่า เดี๋ยวดูความเอียงฮะ อันนี้ประมาณ 90 องศา ถึงก็เอียงโอ้โหแรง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  แรงมาก โอ้โหจะอยู่ไหม อย่าลืมแล้วกันนะฮะเชิญมาท่องเที่ยวนะครับผม บึงสามพันนะครับงานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันนะครับเป็นปีแรกนะครับที่จัดขึ้นมาที่บึงสามพันด้วยนะครับก็งานมีตั้งแต่วันที่8นะครับถึงวันที่16นะครับผมของเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนหน้าไงก็มาเที่ยวกันได้เนาะที่หน้าอำเภอบึงสามพันเลยนะครับเอาละนะครับยังไงก็ติดตามมาเจอกันใหม่นะครับในวันงานนะครับเดี๋ยวผมจะคงน่าจะมานะถ้าไม่ติดภารกิจนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ชิวไปแล้ว